เอาวิบากพ่อมาด้วย <laughs> อย่างเท่โคตรเท่อะครับ <laughs> ไอ้โคตรเท่เลยว่ะ อย่างเท่อะอย่างเท่ สาวสาว น่ารักจัด
Is a window to my soul. Come and get it.
โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ออกอีกแล้ว มีแผนจะไป ปีใหม่ม้งนะครับ เข็กน้อยที่พิษณุโลก ไม่เคยไปสักที มีปีใหม่ม้งทีไรไม่เคยไปสักทีนะ อยากจะลองไปดูว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกว่าจะไปคนเดียว จะไปหาเพื่อนที่นู่น แต่ว่าเพื่อนที่นู่นไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วสมัยที่แบบพวกเพื่อนม้งมาอยู่วัดกันนะครับ แล้วคราวนี้เขามาเรียนโรงเรียนเดียวกัน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านผมนั่นแหละ ก็เลยได้รู้จักกันมีเพื่อนที่เข็กน้อยเป็นม้งนะ ตอนนี้ก็เป็นทหารกันบ้าง เรียนต่อกันบ้าง มีลูกมีเต้ากันบ้าง <laughs> ก็เลยมีกลุ่มที่บ้านจะไป ก็เลยขออาศัยไปด้วยกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปนอนหรือจะไปกลับเลย น่าจะไปกลับน่าไม่รู้ดิ ไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรด้วยเนี่ย ไปตัวเปล่าอุปกรณ์กล้อง ตัวถือกล้องแค่นั้นจบ ไปแต่ตัวกับรอยยิ้ม <laughs> ดงช้างเผือกเข็กน้อยข่าวเบ้อเลยบอกเลย มีแต่สาวๆที่สวยทั้งนั้นนะ คนม้งนี่เป็นคนน่ารักนะ ผู้หญิงผู้ชายหน้าตาดีหมด ไปเดี๋ยวผมไปขอกดตังค์ก่อนแล้วกันนะผมจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ชัยนามนะ ถ้าไปก่อนก็จะไปรอนู่นแหละ เห็นผมให้พวกเขาขี่นำหน้าออกไปก่อนนะ โอเคผมก็กดตังค์เสร็จละ ไปปั๊มปตท.ชัยนามก่อน ไม่รู้ไปกันกี่คนนะ ไปกับ น้องๆกับเด็กๆ พวกดันโล พวกนี้ปะ ใช่ปะเนี่ย เป็นหอ95ผมเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง ไม่รู้ใช่พวกนั้นหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่วะ95 100ครับ โอ้ย สรุปคือรอเกอร์รอต้องเป็น10-20 นาที สรุปคือขี่แบบขี่เลยปั๊ม <laughs> แล้วก็ไม่โทรบอกกันด้วยนะ โอ้ย พวกเนาะ ดีจริงๆบอกกันไปกันเยอะว่างั้นนะ ไอ้พวกก็นำหน้าก็บิดกันหูดับตับไหมหมด ไม่รอกันเลยว่างั้นนะก็เลยต้องขี่ตาม ไปเราก็ตามทันอยู่ เรามันสุดยอดอยู่แล้วไปรุ่นดูไบอะ ไม่อยากจะโม้ครับน้องๆ <laughs> โอเคตอนนี้ก็เจอพวกแล้ว ให้ขี่เลยไปข้างหน้าแล้ว กว่าจะเกาะกลุ่มเป็นกงเป็นก้อนกันได้นะ ลำบากจริงๆเลย โอ้ ไป ลุย ผมขอขี่รถก่อนละกัน เดี๋ยวขี่ไปกับพวก เดี๋ยวขี่ไปกับพี่สองคนนี้ดีกว่าวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ X Max เหรอ X Max หรืออะไรนะ T Max อะไรอะไรสักอย่างว่าเรียกไม่ถูกแรงนะเนี่ยแต่ว่าผมไม่ชอบเพราะว่าคันมันใหญ่อะอย่างเอายานอวกาศ โอ้ยเขาบิด105เหมือนกันนะเนี่ยเขาก็บิด104 105กันเหมือนกันนะเขาน่าจะไปตั้งแคมป์มาดูท่าแล้วอะโน่นกลุ่มข้างหน้าจะเป็นกลุ่มเราเนาะ กลุ่มเด็กบ้านเรา เน่พวกกลุ่มบ้านเรา พวกกลุ่มเด็กบ้านเรา แหมนี่มันหล่อไหมเนาะ โอ้โห กว่าจะหาเจอเนาะตายเอาวิบากพ่อมาด้วย <laughs> อย่างเท่ สุดเพิด โคตรเท่อะครับดูเมียนั่ง งอขาเมียก็ตัวสูงสูง <laughs> ไอ้ก็เท่เลยว่ะ อย่างเท่อะอย่างเท่ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่เอ้ยป่าเชี่ยวกูโคตรเท่อะรถเอาวิบากพ่อมาแล้วกูเอารถมาเนี่ยมันจะเข้าป่าเข้าดงปะเนี่ยคุณลุยแหลกหมดเลยนะขี้ดงขี้ดินอะจะลุยอะไรก็ได้แล้วแต่อย่าพังอย่าเสียอย่าอะไรก็พออย่าเป็นอะไรก็พอรถ
Okay.
จอดรอก่อน ไม่เคยเข้าไปนะผมไม่รู้ทางว่ามันต้องไปทางไหนไปอะไรยังไงขี่เลยมาแล้วนะหนีเล่นโค้งขี่รอแล้วหน่อยกันเฮ้ยพี่เท่ก็แรงเกิน M slash เท่ M slash อย่าไปเบรกตอนเข้าโค้งไฟแดงๆอยู่นะกระพริบแดงๆอยู่นะเบรกตอนเข้าโค้งผ่อนเกียร์ตอนเข้าโค้งไม่ได้นะลื่นก็ลื่นปึ๊ดเลยนะคือไปนี่ไปเลยปึ๊ดไปเลยพยายามต้องถ้าจะเข้าโค้งนะพยายามต้องเข้าข้างในเข้าโค้งมา จากข้างนอกมาข้างในนะถ้าเราเข้าโค้งจากข้างในเราไปข้างนอกมันจะบานปลายเลยมันจะสมมติว่ามันเลี้ยวมาเงี้ยมันจะบานไปนู่น ฟุตบาทนู่นในป่า โอ้ยบรรยากาศดีดีแดดออกแต่เย็นนะวันนี้พอตอนมาตอนนั้นนี่โหแดดออกร้อนเปี้ยเลย โอ้ยทำอะไรถนนน่ากลัวงี้ว่าคราบน้ำมันหรืออะไรวะเนี่ย ด่างๆเนี่ย ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเนี่ย ทุกทีมันไม่เคยเป็นนะเนี่ยคราบน้ำมันเนี่ย คราบน้ำมันหรือคราบอะไรก็ไม่รู้อะแต่ที่รู้แม่งเหมือนพื้นในปั๊มเลยโอ้ยน่ากลัวไปเดี๋ยวผมตัดภาพไปถึงที่นู่นเลยแล้วกัน โอเคถึงทางเข้าแล้วไม่เคยเข้ามาสักทีนะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่แบต GoPro จะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแบตด้วย
Okay.
โอเค อันนี้น่าจะมาบ้าน เพื่อนมั้ง น่าจะมาบ้านเพื่อนก่อนแหละดูท่าแล้ว ไม่รู้ว่างานอยู่ตรงไหนหรือว่าเข้างานวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันนำมาก็ตามมา บ้านเพื่อนปะเออน่าจะใช่ ไม้จ๋า ไปเดี๋ยวเราจะไปลงไปดูงานกันดีกว่า จะพาไปดู ว่าช้างเผือกในป่าใหญ่เป็นไง เอารถจอดไว้บ้านเพื่อนนะ แดดร้อนแต่อากาศเย็น ไปเจอกันที่งาน โอเคครับ นี่เราก็เดินเข้ามาในงานละ ผมเปิดไปแล้วเปิดไปตั้งแต่บ้านแล้ว เดินสำรวจกันสักหน่อยก่อน มันก็เหมือนตลาดนัดบ้านเราปะป๋า
แต่ถูกเยอะ
ถูกเยอะเหรอ
นี่เดี๋ยวเราพามาดูร้านทีเด็ด แต่มันจะอยู่ตรงไหนวะอยู่ที่เดิมเปล่าวะ
ไอรีไม่ขายแล้ว
เสื้อสวยนะ
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายนี่เลย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ยสองคนมึงอะ
ได้ละลายไปแล้ว
มีพิรุธนะเนี่ย อย่ามีพิรุธดิ อย่ามีพิรุธจะมีพิรุธทำไม มึงอย่ามีพิรุธดิ สาวสาว
อะไรเอ้ยตัวเอง
เดี๋ยวจะพาเดินดูช้างเผือกในป่าใหญ่เป็นไง ใช่ไหมแก้ว
Okay.
แก้วแซวคนนี้ให้ดูหน่อยดิ น่ารักจัด อันนี้มันเป็นอะไรตลาดเหรอ มันไม่ใช่งานไอ้ ข้างนอกใช่ไหม หรือว่ามันเป็นหรือว่าอันนี้มันคืองานแล้ว
เจอกูอุ้ย
โอ้โหสวยว่ะ สาวมงสาวมง เป็นไงมั่งอิดสาวมง อือหือ
น่ารักจัง
น่ารักจัง ไปดินะตานี้นะ อุ้ยพูดดังอย่าได้เขาด่า นี่ก็จะเป็นสาว ดอย สาวสวย ชอบ ยิงไอตัวนี้นี่ตัวชอบเลยนะ
แก้วด้วยแก้
ดูเบ้าหน้ามันนะ
วนี่แน่
โหข่าวโบ๊ะ <laughs> โหดูโครัก น่ารักมากเลย สาว น่ารักมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ อยากถ่ายไปแล้วขอให้ ใครจะถ่ายอะ ฮะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน เดี๋ยวเขาถ่ายก่อนเขากำลัง action กันอยู่ สองคนนั้นก็ได้นะ
นี่
ฮะ
นี้
อุ้ย เนี่ยถ่ายกับเขาด้วยถ่ายเปล่าต่อ <laughs> ฮะ ขอเขาถ่ายเหรอถ่ายไหม เท่จัดการดิ พี่น้องเขาจะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ มาเด้ ไปเลยถ่ายเลยใครก็ได้แล้วแต่
ขอโทรศัพท์
ฮะมึงให้กูเป็นตากล้องด้วยใช่ไหมเนี่ย จะเอาทีละคนหรือว่าจะเป็นกลุ่มเป็นยังไง
ทีละคนก็ได้ พี่ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาตากล้องลุย มานี่ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเห็นรถ กระเถิบมาหน่อยได้ไหมครับพี่
แสงเข้าเหรอ
ได้เปล่า
แสงเข้าไหม
Action ถ่ายหนัง <laughs> กลางงานเลย
หน้าตาเหมือนเนื้อคู่เลยว่ะ
ฮะ
หน้าตาเหมือนเนื้อคู่เลย
หน้าตาเหมือนเนื้อคู่ยัดเค
เฮ้ยเดี๋ยวคิดนานอย่างว่าเนี่ยสัตว์เอ้ย
ไปยืมโทรศัพท์มั้ง โทรบอกแม่เจอเนื้อคู่แล้ว
บอกแม่เตรียมค่าสินสอดไว้เลยอยู่
เนี่ยร้านรับปั่นเด็กน้อยเนี่ยหมอย
ไม่อีตรงนี้
มึงเตรียมมาแบกข้าวได้เลยมึงบอกเลย
เฮ้ย อีตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเปิดแฟลชไว้
หลายแบบมากเลย ได้มาอันหนึ่งแล้ว ครับ ไปตามเพื่อนไม่ทัน อยู่ไหนกันวะอ๋ออยู่นู่น ไปจะตามเพื่อนก่อนแป๊บนึง โอ้เขียวเฉย น่ารักมาก ได้จิวมาหนึ่ง หนูน้อย แก้วเท่าไหร่วะ25 บาท เจ๊ผมแก้วนึง ให้ผมแก้วนึงเท่าไหร่วะ20กินอย่างนี้นี่แหละ แอบดูสาวถ่ายรูป น่ารักทั้งคนถ่ายน่ารักทั้งคนให้ถ่ายอ่ะ นั่นน่ะ สามสาว Powerpuff Girl ไปกลับบ้านดีกว่าเอ้ย ไปไหนกันต่อ
น้องสาวมา16 17แล้วมั้ง
ไออันนี้คือมือหนึ่งมือสองมันมีมือหนึ่งมือสองนี่คืออะไรมือหนึ่งมือสอง
มือสองคือ
คนที่แต่งงานมาแล้ว
เคยแต่งงานแล้วแล้วก็เลิกแล้วเนี่ย <chuckles> มือสองก็คือเลิกแล้ว
อันนี้คือถ้าเป็นประเพณีที่นี่ก็คือว่าถ้าสมมติว่า พาสาวมาที่บ้าน ผู้ใหญ่รู้แล้วต้องจับแต่งกันเลยเหรอ
อืมอืม
ทีเนี้ยนะ อย่างนี้สินสอดเสียเป็นยังไงเป็นเงินไหม
ก็มันก็ จ่ายเหมือนทั่วไปเลยแหละ
เป็นเงินแต่ไม่ได้มีทองไม่ได้มีอะไรแค่เป็นเงินอย่างนี้เท่าไหร่
อืม ไม่มีอ่ะ ให้เงิน ก็ถ้าเกิดจ่ายก็ 50,000
50,000นี่มือ
ผู้หญิงอ่ะ
หนึ่งมือสอง
มือหนึ่งเนี่ย
มือหนึ่ง50,000ถ้าเป็นมือสองก็ประมาณ
มือสองก็ 15,000 20,000ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยไหม
อ๋อ อ๋อถ้ามันไม่ได้ผิดเป็นประเพณีที่นี่ไม่ได้ผิดอะไรเลยคือถ้าเอาสาวมาบ้านคือแต่งอย่างเดียว
ถ้ามันผิดนิดๆหน่อยๆเขาก็คิดไป แบบ100 200
แต่สมมติไปเอาลูกเข้ามาแล้วไปทิ้งเขาอย่างนี้คือโดน
พันนิด ถ้าแบบทิ้งไปก็จ่ายเขาไปเหมือน50,000จ่ายเขาไปเขาก็พาลูกสาวเขากลับเนี่ย
แน่ๆอ๋อแต่ไม่โดนจับไม่โดนอะไร
ง่ายๆไม่โดนหรอก
อ๋อ
แค่นี้แหละ
โอเค รู้เรื่อง
เอาเนี่ยไปด้วยเด้อ
ตามนั้น
เอาไปปูนั่งเขาบอกให้ไปปูนั่ง
สุดล้อ บายบายหน่อยดิ บายบายกล้องหน่อย พวกเชฟกระทะเหล็ก ป๋าวิบาก ป๋าเชี่ยววิบากวิบากซิ่ง
ยิ่งสร้างหม้อขนาดเจ้า
เจ้าบ้าน
บ่เผ็ดเจ้า
นี่เพื่อน
ป๋าไม่เผ็ดเลยอะ
ไปเถอะ
เฮ้ย อะไรป๋าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใส่พริกผง
ป่าจะลงไปเที่ยวไหมเนี่ย
ไป
ไปกี่ทุ่ม
สัก 2-3 ทุ่ม
เดี๋ยวจะพาไปดูช้างเผือกกลางคืนเป็นไง
เราติดตามด้วยผมเลยครับถ้าช้างเผือกยังก็ ยกกล้วยเดินได้
นี่หยกกล้วยเดินได้อ๋อโอเค นี่บรรยากาศโคตรดีเลย รอเวลา ลงไปดูงานตอนคืนหนาวจัดโดนกองไฟแล้วโอ้โห ร้อนเปี้ยเลย ไปเดี๋ยวไปเจอกันในงานกลางคืน โอเคตอนนี้ก็มางานกลางคืนละ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกลางคืนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถือหมวกมาด้วยนะ กลัวหาย โอ้ย มาเยอะกันจัด ไปดูบรรยากาศกลางคืนกัน อันนี้คู่รักเจ้าบ้าน เจ้าบ้านต้องนำทางนะ ต้องให้จ๋าพาไปดู ดงช้างเผือก
นะ
เข็กน้อย
ดงช้างเผือกไม่มีแล้ว
ดงช้างเผือกเข็กน้อย
<laughs> มีแต่ช้างดำ
มีแต่ช้างดำ มีหนังกลางแปลงด้วยอะ ไปไหม
บางเกี้ยวบอกอยู่ไหนอยู่หลังลง
มีประกวดอะไรด้วยก็ไม่รู้ข้างหลัง ฉากหลังมีประกวดด้วยอ๋อบริเวณตรงนี้ไง ที่ดูใน YouTube อะ ที่เขามาโยนลูกบอลกันอะ ไม่รู้มันคือลูกบอลอะไรลูกบอลหาคู่อะไรก็ไม่รู้
Nhớ trong sông chia
บรรยากาศคนเยอะมาก
nhớ trong tròn mò nòmการสอนรู้สายเที่ยวประกวดที่ดาวโมเข็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวมาไปดูประกวดเขาเรียกประกวดอะไรวะพี่ประกวดนางงามมง มิดเกียนมง ไปดูดิดูไหม
จะน้อกูชื่อชีกันตาเดลุเจกาแคมสนวิทยาคม กูรู้เขาเพี้ยนเลยอย่าไปช่วยยอกูสาวไว้ตุนชัยต่อใจเขาช้างก็จัวเทียกูสาวไว้ตุนชัยย่อเกว่าเม่งเราจอกูเจในมงโอจองดาว
โทษนะครับ
ตัวหมายเลขที่เป้นะยะ นางสาวชาลิสาแซ่วือ รอในรุ่นเป็นมหัวใหม่เส่งวือนะยะ
นี่สัดส่วนย่อเป๊ะเจ้าเปล่าหนึ่งกับเป๊ะเป๊ะเจ้าอ หยาเปล่าเจ้าเชียอีปอชิเจ้าอ
น่ารักมากแต่ละคน สวยงาม
Nhớ rong cú lúm bê hu mày sảnh vư mua núng nhiều cầu gì sông nhớ cho hảo lú cho khê mê no แต่ชิโนกูกันดาวจอนเดอรู้แสงพะเยาวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยพันพงศ์สาขาภาษาต่างประเทศ กูรู้หอเพียเลยอย่าไปชัวยอ กูสาอวยตุนชัยเทียนเต๋ออังกฤษเจ้าไปจอมมง วีไฮเตีย กูสาก่อไปเจอตุ้นชัยมงมั่วเกจ้าเก๋เจ จอมันจอเฉียวชิตือเทีย กูสาปาชังกาไปจอมมงเทียไปมองรุ่นเน่งูเลยอย่าตอนเดโอชังดาว
เออสมมติว่าเตะโอเชียหนึ่งเดียวอ่ะ
เป็นประเพณีทางบ้านเขานะ
ตัวจีหมายเลขจีนะยะนางสาวเกษรินพิเน
ประกวด มิสแกรนด์มงเหรอไม่รู้เลย
อ๋อขอจีหยอหมายเลข4นะยะ
ไอ้ปี
นางสาวสุจิตราแซ่ลี
สวยน่ารักทุกคน
หมายครัวเส
สาวมง
ลี
ซึ่งรู้เจนได้จูยอไปเจ้าอหนึ่งกับจีไปเจ้าจีหยาไปเจ้าจีเชียอีปอจิเจ้าหยี
ซูมดูให้ได้ไม่ได้วะ กล้องมันซูมไม่ได้วิดีโอ
Nhớ rong sông chia thọ hai cho ý chồng cho nó cho ùa.
โอเคครับก็มันก็ไม่มีอะไรกลางคืนอะ ก็จะมาดูสาวๆแบบ ใส่ชุดมงอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน ไม่มีแล้วอะไปดูก็มีแค่ประกวด แม่คุณเอ้ย ข่าวโบ๊ะเลย ตาเหล่อะไรอะ <laughs> ดูนี้ขนาดคนมีลูกนะ ดูดิ คนมีลูกอะโอ้โห เป๊ะยังเป๊ะอะยังเป๊ะขนาดเนี้ย หรือคนไม่มีลูกเลย จะเป๊ะขนาดไหน ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาก พี่ๆทหาร มีก็มีแค่ อาหารตา มีสาวๆม้ง สวยๆน่ารักน่ารักแค่นั้นแหละก็เหมือนตามตลาดธรรมดาที่บ้านเรา โอเคผมก็ว่าจะกลับ ขี่กลับวังทองนะ นี่ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้ว น่าจะขี่กลับวังทอง ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละมาดูบรรยากาศไม่เคยมาด้วยนะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน โอเค คนเดียวเลยชิวๆ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย ชิวจัดไอติมควันออกเขาเรียกว่าอะไรวะจ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้นี่เนี่ย
ขนมพ่นควัน มันไม่ใช่ไอติมเหมือนเป็นขนมเหรอ
ขนม
อยากรู้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวซื้อให้ลอง
อ๋อมันเย็น เป็นขนมใช่ไหม
ใช่มันเป็นขนม
ไอ้ขนมนู้นน่ะเหรอโอ้ยใส่น้ำด้วย
ไนโตรเจนเหลว
ไนโตรเจนเหรอ
ไนโตรเจนเหลว ได้
มึงเคี้ยวดิ ทำไมไออะ เฮ้ยทำไมไออะ มันเป็นยังไง เฮ้ย มันไอเหรอมันจะไอเหรอ ฮะ
เอา
อ๋อเวลากัดไปแล้วควายมันเข้าคอ โอเคตอนนี้ผมก็ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปส่ง กลับคนเดียวนะวันนี้ ว่าจะนอน ไม่นอนดีกว่า อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกี้ยว ดึงก็ได้ ติดลมไอ้ติดวะ ไป ไป ฮะพี่กลับแล้วไปแนะนำเลย เดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งทางออกจำทางออกไม่ได้ ไอ้จ่าไปไหนอะโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมขอตัวขี่รถกลับบ้านก่อนแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว จะไปไหนต่อเดี๋ยว พาไปเที่ยวไหนต่อก็รอติดตามชมต่อไป โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ